สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายคุคูคนค่ะมื่อนี้มาพบพ้อกับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ลงคลิปรัวๆหน่อยนะคะ พี่น้อง พอดีวังหันค่ะ พี่น้องค่ะ ลูกสาวอยู่ทางอุดมพรเนาะเพิ่นส่งของแปลกมาให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ มันจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ค่ะ เป็นจังไดแน่เนาะค่ะพี่น้อง ของแปลกของดีเนาะโปรดใช้วิจารณวิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ใดโศกผู้ใดหมาเนาะเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะก็เป็นของแปลกๆค่ะที่นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะเนาะได้เบิ่งค่ะคลายเครียดในช่วงยุคโควิดเฮาเนาะค่ะเนาะบ่มีหยังเฮ็ดค่ะพี่น้องก็หาคลิปแปลกๆคลิปม่วนๆให้ห้านี่แหละค่ะมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งรัวๆเนาะให้กับช่องสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์หลายๆนะเด้อจ้า พี่น้องที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย